3 ตุ๊กตาที่เราเล่นเกมชนะอย่างเจ้า Bunny Bunzo Huggy Wuggy แล้วก็ PJ Pug-a-Pillar ไปไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome TV เช่นเคย แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Poppy Playtime Chapter ที่ 2 เราจะได้ไปเผชิญหน้ากับ Game Station ที่จะมีตัวละครเหล่าตุ๊กตาทั้ง 3 แบบมาจัดการเรานะครับ โดยถ้าเราไม่ผ่านเกมนั้น เหล่าตุ๊กตาพวกนี้ก็จะมาจัดการเราทันทีครับ โดยนั่นคือเป้าหมายของ Mommy Long Leg ที่ต้องการให้เราไปเล่น Game Station ทั้ง 3 เกมเพื่อเป็นบททดสอบว่าเราสามารถผ่านเกมเหล่านี้ได้หรือเปล่านะครับ แต่อีกนัยหนึ่งก็คือต้องการที่จะให้เหล่าตุ๊กตาพวกนี้ได้จัดการเราแทนตัวมันนั่นเองนะฮะ แต่ที่สำคัญก็คือเราจะไม่รู้เลยว่าหลังจากที่เราจัดการเกมต่างๆ แล้วเหตุการณ์ต่อมาเจ้าเหล่าตุ๊กตาพวกนี้มันหายไปไหนแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าเหล่าตุ๊กตาที่เข้ามาเผชิญหน้ากับเราใน 3 เกมนี้ จะสังเกตได้ว่าเหล่าตุ๊กตาพวกนี้หลังจากจบเกมแล้วพวกมันจะหายไป แต่พวกมันหายไปไหนนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือเหล่าตุ๊กตาพวกนี้ถูกใครบางคนใช้ความโหดร้ายนะครับทำร้ายพวกมัน แล้วก็จับพวกมันไปขังเอาไว้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่ตัวละครแรกกันก่อนเลยครับ เมื่อเราเผชิญหน้ากับมินิเกม Music Memory เราจะได้พบกับเจ้าตัวละครอย่าง Bunny Bunzo ที่ให้เราเข้าไปเล่นเกมจำภาพแล้วก็เสียงนะครับ โดยเจ้ากระต่าย Bunny Bunzo มันจะค่อยๆลงมาอย่างช้าๆ เมื่อเรากดผิด เราจะต้องกดใหม่จนกว่าจะผ่านด่านนั้นให้ได้นะครับ โดยเจ้าตัวบันโซก็จะค่อยๆไล่ตัวเองลงมานะครับ แล้วมันก็จะมาจัดการเราถ้าเราแพ้ให้กับเกมนี้นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวตีฉาบตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราชนะเกมนี้เรียบร้อยเนี่ย เจ้า Mommy Long Leg ก็จะยื่นกระดาษให้กับเรา 1 แผ่นนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าเจ้าบันโซได้หายตัวไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเจ้าบันโซอาจจะไปเป็นบอสตัวต่อไปในเกม chapter ที่ 3 นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับเจ้าตัว Bunny Bunzo ครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราผ่านด่านนี้แล้วเราลงมาด้านล่าง เราจะเดินทางมาทางเชื่อมที่เป็นช่องระบายอากาศนะครับ จะได้ยินเสียงของตุ๊กตาบางอย่างนะครับที่ถูกจัดการแล้วก็จะมีเสียงร้องอันโหยหวนแบบนี้เลยครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเสียงของพวกตุ๊กตาที่พยายามจะไล่ล่าเรา หรือว่าเจอการไล่ล่าจากบางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วก็มีการร้องโหยหวนขึ้นมา แต่ผมไปดูไฟล์วิดีโอเสียงนะครับ มันได้มีการยืนยันแล้วว่ามันเป็นเสียงของเจ้าตุ๊กตา Bunzo Bunny ครับ ที่ถูกจัดการ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูเบาะแสกันต่อว่าแล้วเจ้าตัวบันโซมันหายไปไหนนะครับ เจ้าบันโซจะปรากฏตัวใหม่ครั้งหนึ่งที่ Game Station ถ้าเราแหงนคอขึ้นไปดูทางด้านบนที่เป็นห้องควบคุมนะครับ จะมีเจ้าตุ๊กตาบันโซที่ถือฉาบแบบที่เราเคยเจอ ในเกม Music Memory เลยนะครับแต่จะสังเกตได้ว่ามันถูกใยแมงมุมจับตัวไว้ด้านบนนั่นเองนะครับตัวละครที่ 2 คือเหล่าเจ้าฮักกี้ Wuggy ตัวเล็กที่เราจะเข้าไปอยู่ในเกมอย่าง Whack-A-Wuggy ที่มันจะปรากฏตัวมาให้ผู้เล่นเนี่ยพยายามปิดช่องที่มันจะพยายามจะโผล่ออกมานะครับแต่ว่าถ้าผู้เล่นไม่สามารถกดได้ทันตามที่เวลากำหนดนะครับมันก็จะออกมาจัดการเราซึ่งปกติเกมนี้เนี่ยเด็กๆจะเล่นนะครับโดยที่เจ้าพวกฮักกี้ Wuggy มันจะมีสลิงดีดตัวเองกลับไปนะครับเท่ากับว่าพอมันไปจับตัวเด็กปุ๊บมันจะสลิงดีดกลับไปที่รูเดิมนั่นเองนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวละคร Mommy Long Leg นะครับได้ดึงสลิงนี้ออกทำให้ผู้เล่นนะครับถูกเราเจ้าฮักกี้ Wuggy ตัวเล็กจัดการได้นั่นเองนะครับซึ่งความโหดร้ายของเจ้าฮักกี้ Wuggy เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเข้ามา jump scare เข้าหน้าเราเต็มๆเลยนะฮะแต่ว่าเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อหลังจากที่เวลาหมดนะครับแล้วเราสามารถรอดจากเกม Whack-A-Wuggy ได้เจ้าฮักกี้ Wuggy ก็จะไม่มาไล่ล่าเราแบบเดิมนะครับแต่กลายเป็นว่าเมื่อเราเดินผ่านไปในทางที่จะลงไปเจอกับเจ้าคิสตี้ มิสตี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าจะมีไฟล์เสียงของฮักกี้ Wuggy ร้องโหยหวนแบบนี้ครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับที่เจ้าตัวละครอย่าง Huggy Wuggy ได้ถูกจัดการนะครับแล้วก็มาโผล่อีกทีหนึ่งในเกม Station นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า2ตัวละครนี้มีลักษณะที่เป็นร่างกายที่ตัวเล็กนะครับซึ่งทำให้ไอ้เจ้า2ตัวละครนี้อาจจะถูกจัดการได้ง่ายๆนั่นเองเกมสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเกมที่ต้องไปเผชิญหน้ากับเจ้า PJ Pug-a-Pillar ที่เป็นหนอนยักษ์นะครับที่มันจะพยายามจัดการเราเมื่อเราเคลื่อนที่ตอนเปิดไฟนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Pug-a-Pillar เนี่ยอาจจะเป็นตัวเดียวนะครับที่ไม่ได้ถูกจัดการและว่าถูกฆ่าไปนะครับเพราะว่าลักษณะร่างกายของเจ้า PJ Pug-a-Pillar ที่มีร่างกายที่ใหญ่มากๆนะครับทำให้เจ้าตัวนี้ไม่สามารถจัดการได้นั่นเองนะครับผมและก็ในฉากต่อมานะครับเราก็จะมาสังเกตแล้วก็วิเคราะห์กันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเหล่าตุ๊กตาพวกนี้มันมีสาเหตุมาจากอะไรกันบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับผมคิดว่าเจ้าตุ๊กตาที่อยู่ในเกม Station เนี่ยอาจจะถูกบังคับนะครับให้มาจัดการเรานะครับเพราะว่าถ้าไม่จะมาจัดการเรา มันก็จะถูกจัดการแทนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อภารกิจไม่สำเร็จนะครับมันก็ถูกจัดการแทนเหมือนเดิมนะฮะเราก็จะสังเกตได้ว่าเจ้า Bunzo นะครับที่พยายามจะตีฉาบอย่างช้าๆเจ้า Huggy Wuggy ที่พยายามจะจัดการเราเหมือนกันนะครับก็คิดว่าน่าจะจัดการเราเพราะว่าเราเป็น staff หรือว่าเป็นพนักงานเก่าเมื่อ10 ปีก่อนถือว่าเจ้าตุ๊กตาพวกนี้ก็คงมีแรงแค้นบางอย่างที่จะทำให้ เรานั้นถูกจัดการได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเราเป็นพนักงานเก่าที่เคยทำงานที่นี่อาจจะเป็นไปได้ว่าแค้นนั่นเองนะฮะต่อมานะครับทฤษฎีที่2ก็คือว่าแล้วใครเป็นคนจัดการกับเหล่าตุ๊กตาพวกนี้นะครับผมคิดว่ามันมี2ตัวละครครับก็คือตัวละครอย่างเจ้าตัวทดลองหมายเลข1006ครับที่จะเป็นคนจัดการเหล่าตุ๊กตาแล้วก็นำชิ้นส่วนของมันออกมาแต่ผมก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าเหล่าตุ๊กตาพวกนี้นะครับอย่างเจ้าบันโซแล้วก็เจ้าฮักกี้วูกี้เนี่ยไม่ได้ถูกจัดการแล้วก็ถูกดึงร่างหรือว่าดึงชิ้นส่วนออกไปแต่กลายเป็นว่าพวกมันถูกจับเข้าไปอยู่ในใยแมงมุมนั่นเองนะฮะซึ่งผมสังเกตอีกทีหนึ่งก็คือมันจะมีตุ๊กตาอีกหลายตัวเลยที่มันจะอยู่ถูกโหนสลิงอยู่ในใยแมงมุมนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเจ้าตัวตัวรองหมายเลข1006จะไม่ได้นำชิ้นส่วนของตัวละครที่ไม่สำคัญหรือว่าไม่ได้โดดเด่นนะครับมาใช้งานนั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นไปได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีตัวละครหนึ่งครับนั่นคือ Mommy Long Leg ที่โมโหแล้วก็ค่อยๆจัดการเล่าเจ้าบันโซแล้วก็เจ้า Huggy Wuggy นั่นเองนะครับผมแต่ผมก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเท่าที่เป็นความคิดของตัวผมคิดว่าเจ้าตัวละคร1006นี่แหละเป็นคนจัดการนะครับแล้วค่อยๆดึงชิ้นส่วนของเจ้าตัวละครแต่ละตัวมาใช้งานนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเราจะสังเกตได้ว่าเจ้า Mommy Long Leg นะฮะหลังจากที่มันถูกจัดการไปนะครับเจ้าตัวหมายเลข1006ก็นำชิ้นส่วนของมันกลับมาใช้งานนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าเจ้า Mommy Long Leg เนี่ยพยายามจะไม่เป็นชิ้นส่วนของเจ้าตัวทดลองหมายเลข1006นะครับเพราะว่าเธออาจจะไม่สามารถคุมสติแล้วก็ร่างกายของตัวเองได้นะครับเป็นไปได้ว่าไอ้เจ้าเหล่าตุ๊กตาที่ถูกจับมาให้จัดการเรานะครับก็อาจจะถูกคำสั่งของตัวละครตัวละครหนึ่งทำการบงการนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะอย่างไรก็ตามนะครับเหล่าตุ๊กตาพวกนี้นะครับเมื่อแพ้ให้กับเรานะฮะก็จะถูกใครบางคนนะครับจัดการอย่างราบคาบเลยนะครับแล้วก็อาจจะถูกนำชิ้นส่วนบางอย่างไปจัดการนั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเราจะสังเกตได้ว่าเหล่าตุ๊กตาพวกนี้นะครับก็จะมีรอยเลือดออกมาตามตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีร่างกายของคนหรือว่าเด็กอยู่ในนั้นนั่นเองนะฮะโอเคครับนี่ก็เป็นในส่วนของการวิเคราะห์จุดจบของตัวละครทั้ง3ตัวนะครับของเกม Poppy Playtime Chapter ที่ 2 ในเกม Station นั่นเองนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ